ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉินหนานและวันนี้ผมจะมาพากย์ในตอนที่สามร้อยห้าสิบแปดถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย แล้วพระเอกของเราก็ได้มุ่งตรงมาสู่สุสานป่ายุทธ เหมือนรอยศพพวกนี้เพิ่งเกิดการต่อสู้อันดุเดือดไปสินะ แล้วล้วนเฟิงเจ้าไปอยู่ที่ไหนกันนะตอนนี้ ตาซ้ายแห่งเทพเจ้าสงคราม เจอแล้ว ห้องโถงกลางสุสานป่ายุทธ อา ศพพวกนี้เราไม่สามารถจัดการมันได้เลย เอ๊ะต้วนฉิง นี่คือ โทษที ร่วงเฟิงตามเข้ามา ข้าจะพาเจ้าผ่านไปจากที่นี่เอง ต้วนฉิงนั้นเขาพยายามจะทำอะไร เขาไม่ได้เข้ามาที่นี่ในทันที พวกเราจัดการทุกอย่างแล้วเขามาเพื่อชิงผลลัพธ์สินะ สารเลวเอ้ย หยุดการทำงานเดี๋ยวนี้ แล้วค่ายกลก็เริ่มสลายไป ฟุบ บัดซบเอ้ย นี่เขาจะช่วงชิงเอาสมบัติมากมายเป็นของเขาคนเดียวเลยอย่างนั้นหรือ นี่เจ้าหนุ่มวิชาสังเกตของเจ้านั้นน่าทึ่งมากแต่การเอาสมบัตินี้ไปนั้นมันไม่ง่ายได้ขนาดนั้นหรอก เจ้ามีคุณสมบัติอะไรที่จะได้รับการสืบทอดจากข้า คุณสมบัติหรือ นี่คือคุณสมบัติของข้า เจ้าหนุ่มเจ้าเป็นคนที่น่าสนใจมากแม้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเจ้าจะไม่ถือว่าดีที่สุดในแผ่นดินตะวันออกแต่เจ้าก็มีสิทธิ์ได้รับ ขอบคุณครับผู้อาวุโส รับไปก่อนละกัน บ้าเอ้ยเขาเก็บมันไว้ทั้งหมดเขาพยายามเก็บสมบัติพวกนั้นเอาไว้คนเดียวทั้งหมด เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้หยุดเขาไว้ ต้วนฉิงแย่แล้วพวกเราคงไม่มีโอกาสต่อต้านคนมากมายขนาดนี้ข้าจะหยุดพวกเขาไว้เจ้ารีบไปซะ นี่เจ้าจะจัดการกับพวกเขาตามลำพังได้อย่างไร สุสานกำลังพังทลายลงมารีบไปกันเถอะ ทุกคนได้มุ่งหน้าออกจากสุสานในทันที เอ๊ะดูเหมือนว่าสามดารานั้นหายไป ต้วนฉิงเจ้าอยู่กับสามดาราเป็นคนสุดท้ายเจ้าเป็นคนจัดการพวกเขาอย่างนั้นเหรอเออต้วนฉิง สามดารานั้นหายไปจริงๆนี่ต้วนฉิงเป็นคนฆ่าเขาอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นๆก่อนทุกคนเรื่องนี้มันฟังดูแปลกๆไม่ต้องห่วงหรอกถ้าพวกเราโจมตีด้วยกันทั้งหมดพวกเราจะสามารถจัดการกับเขาได้อย่างง่ายดายแน่ วิชายุทธโบราณทั้งสามชิ้นนี้ ข้าไม่ต้องการมันเลยตอนนี้ข้าจะมอบให้พวกเจ้าถือเป็นว่าของขวัญจากลา วิชายุทธโบราณวะติ วิชายุทธโบราณอย่างนั้นหรือมันต้องเป็นของข่อยมันต้องเป็นของข่อยของข่อยตั้งหาก ของข้าตั้งหากล่ะ แค่นี้ก็ไม่มีคนตามมาแล้วต้วนฉิงเออวิชายุทธโบราณพวกนั้น วิชายุทธโบราณพวกนั้นมันไร้ประโยชน์สำหรับตัวข้าเพราะฉะนั้นแล้วให้ให้คนอื่นไปเถอะ และต้วนฉิงและล้วนเฟิงต่างมาพักอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ล้วนเฟิงข้าว่าจะฝึกฝนวรยุทธ์เพียงลำพังสักหน่อยนะเจ้าสามารถเฝ้าที่หน้าปากถ้ำให้ข้าได้หรือไม่เจ้าเป็นผู้ชายที่ต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อเข้าไปเพียงลำพังไม่ต้องห่วงหรอกข้าจะไม่ยอมให้ใครเข้าไปเป็นอันขาด เดี๋ยวข้าจะเฝ้าหน้าถ้ำนี้ให้เองนี่เจ้าเข้าใจถึงความหมายของข้าหรือเปล่านี่ แต่ยังไงก็เถอะ ฝากดูแลด้วยผู้อาวุโสระดับสูงตามข่าวล่าสุดสำนักงานใหญ่ของสมพันธ์คำฟ้าอัญมณีแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของสามดาราได้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฮะเจ้าพูดว่าอะไรนะ ใครเป็นคนทำใครเป็นคนจัดการสามดารา เออ ตอนที่ข้าก้าวเข้าสู่ระดับพิภพขั้นที่แปดข้าได้ใช้ศิลาแรกเริ่มไปมากกว่าสี่ล้านสามแสนก้อนและข้ากลืนกินศิลาแรกเริ่มไปแล้วหนึ่งล้านห้าแสนก้อนแต่ก็ยังไม่บรรลุขั้นที่เก้าอย่างนั้นหรือ งั้นกลืนกินต่อดีกว่า โอ้ในที่สุดก็เลื่อนระดับแล้วเป็นระดับพิภพขั้นที่เก้าต้องขอบคุณสามดาราขอบคุณพวกเจ้าสามดารามากเลยนะที่ทำให้ข้าได้มีศิลาแรกเริ่มตั้งมากมายขนาดนี้และทำให้ข้าเลื่อนระดับได้การเพิ่มระดับจิตวิญญาณแห่งเทพเจ้าสงครามเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอข้าจะต้องขัดเกลาโครงกระดูกปราดยุทธเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ระดับเทวายุทธขั้นที่แปด มันถึงจะทำให้ข้าได้มีโอกาสต่อสู้กับจู้หางในภายหลัง ต้วนฉิงลงมือขัดเกลาและดูดซับในทันที ในที่สุดในที่สุดก็สำเร็จเข้าสู่ในขอบเขตเทวายุทธขั้นที่แปด เอ๊ะ นี่ต้วนฉิงการบ่มเพาะของเจ้า ล้วนเฟย เราไปหาสมบัติที่อื่นกันดีกว่าดูเหมือนว่าเขาไม่อยากให้ข้าถามเกี่ยวกับวรยุทธ์ของเขาสินะ ต้วนขิงสองแห่งนั้นเป็นแค่เพียงสถานที่ที่ข้ารู้ท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้ที่รุนแรงเกินไปและจอมยุทธที่ล่วงลับหลายคนไม่เคยคิดที่จะทิ้งสมบัติใดไว้ที่นี่ อ๋องั้นก็ไม่เป็นไร พวกเรายังคงเหลือเวลาอีกสิบกว่าวันมาค้นหากันต่อเถอะแม้ว่าสถานที่บางแห่งจะมีสมบัติเพียงเล็กน้อยแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยณแท่นประกอบพิธีสิบสามวันต่อมา ก็ครบกำหนดตามวันที่นัดหมายและต้วนฉิงก็อยู่ในนั้น ต้วนชิง เจ้า เจ้าเป็นคนที่กำจัดสามดาราอย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าเป็นคนจัดการ แล้วมันจะทำไมกันล่ะ แกควรอธิษฐานเอาไว้ให้ดีว่าในรอบคัดออก อย่าได้มาเจอฉัน เพราะฉันจะเป็นคนฆ่าแก จู้หางคนนี้ต้องพบขุมทรัพย์จำนวนหนึ่งเช่นกัน การฝึกของเขาอยู่ใกล้เข้าสู่ขอบเขตเทวายุไร้พ่ายแล้ว ผลการต่อสู้ยังไม่เริ่มขึ้นเลย มันยังเร็วเกินไกลว่าใครจะจัดการใคร ยังไงก็เถอะ ถ้าเจ้าไม่หลบอยู่ที่หลังหยางกงและอี้หัวซา คิดหรือว่าข้าจะกลัวเจ้า ทุกคนเงียบ การทดสอบแรกสิ้นสุดลงแล้ว สามสิบ อันดับแรกสามารถเข้าทดสอบในรอบที่สองได้ การทดสอบเริ่มต้นณบัดนี้ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามตอนต่อไป